จอมเวทผนึกเกกำลังที่จะเข้านั่นเองนะ แต่ว่าน่าจะมาช่วงสักอีก 2 เดือนหรือสิ้นปีนั่นแหละ ตัวเกมตอนนี้มียอดดาวน์โหลดมากกว่า 2 ล้านไปแล้ว เดี๋ยวน่าจะเปิดซีในเร็วๆนี้ ดังนั้นก็เอามาให้ดูก่อนแล้วกันว่าเกมมันน่าเล่นไหมแล้วเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะสอนนะครับ ตั้งแต่ไปและกลับเซิร์ฟญี่ปุ่นแล้วมาไทยเลยโอเคนะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยให้ดูภาพโดยรวมก่อนตัวเกมมีไฮไลท์ยังไงบ้าง เนื่องจากว่าเป็นเกมแนว turn-based นะครับ แล้วก็มีตัวละครในเกมตามนี้เลยเป๊ะๆเลย ที่เหลือเนี่ยจากที่ดูผมเพิ่งโหลดมา ดังนั้นข้อมูลอาจจะไม่ได้เป๊ะขนาดนั้น เรื่องของตัวละครตัวไหนเก่งไม่เก่งตัวไหน meta ผมตอบไม่ได้นะครับ แล้วก็อยากจะร้องไห้เนื่องจากกูอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออก <laughs> โอเค เดี๋ยวเอาแบบคร่าวๆตอนนี้ตัวเกมหลังเข้ามามันสุ่มให้เราได้ SSR 1 ตัว ซึ่งก็คือตัวละครยูจิ แล้วทีเนี้ยผมไปเปิดก็ได้ตัวเนี้ยมาเพิ่ม ซึ่งมันสามารถเล่นคู่กับยูจิได้ แล้วทีเนี้ยตัวเกมมีไฮไลท์คือเห็นหลอดสีชมพูไหมหลอดชมพูข้างล่างนี่ครับ มันสามารถถวดท่า ulti คู่กับตัวละครที่เราเล่นได้ เป็นประมาณนี้ ส่วนอะไรนะคิมิมารุอะไรสักอย่างก็จำไม่ได้แล้วนั่นแหละ อันเนี้ยเป็นท่า ulti แบบยิงทีเดียวก็ตีหมู่เนาะ โดยเฉพาะตัวเกมท่าแบบเนี้ยมันหมายความว่า หลักๆอ่ะภาพมันเหมือน 2D มันเหมือนกระดาษจากส่วนตัวเนาะ ซึ่งมันไม่ได้เหมือนกับ Black Clover ไม่เหมือนนะ แต่เอฟเฟกต์เป็นประมาณนี้เห็นป่ะ มันจะมีฉากสวยตอนประมาณนี้คล้ายๆกับ Black Clover แต่มันเป็นแนวกระดาษ ซึ่งเป็นภาพนิ่งและขยับ มันจะไม่เหมือน Black Clover นะแบบที่ใช่ไหม อันนี้คือเป็นแค่ภาพนะแล้วก็ตัดภาพไปนู่นมานี่มาแล้วก็ปุ๊บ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 จบ ซึ่งแน่นอนเขาว่าภาพอ่ะมันอาจจะไม่ได้สวยเท่า Black Clover ถ้าเราไปเทียบ แต่ทีเนี้ยตัวเกมอ่ะถามว่ามันมีจุดไฮไลท์อะไรน่าสนใจบ้างทำไมต้องเทียบ Black Clover ก่อน เนื่องจาก turn-based เหมือนกัน โอเคป่ะ turn-based เหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันผ่านด่านเหมือนกัน มีธาตุเหมือนกัน แพ้สีชนะสีนู่นนี่นั่นนะครับ หลักๆที่ผมมองนะ ถ้าเกมนี้ไม่ใช่จอมเวทผนึกมารคนอาจจะไม่เข้ามาเล่นเลยก็ได้ อันนี้คือรีวิวจากส่วนตัวนะ เพราะเนื่องจากคุณลองดูดิ มันเป็นภาพเป็นเหมือนภาพกระดาษ <laughs> คือมันจะสวยมันก็ไม่สวยอะแล้วก็มีแบบแนว combo ประมาณเนี้ยปึ๊บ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 เนี่ยแค่นี้จบที่เหลือโดนตีกลับปึ้งแล้วก็หลอดเพิ่ม มันมีเท่านี้นะครับ ตัวเกมแบบไม่ได้มีอะไรแบบซับซ้อนขนาดนั้นเนาะส่วนที่เหลือน่าจะเป็นการแบบแนวปรับทีมนู่นนี่นั่นอะไรยังไงก็ว่าไปนะครับ ก็เอามาให้ดูก่อนแล้วกันว่าเกมจริงๆเล่นอ่ะเป็นประมาณนี้ ส่วนถ้าใครชอบแนวนี้ก็ไปโหลดได้ แต่ส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าคนที่เล่นน่าจะเป็นแฟนๆของจอมเวทผนึกมารมากกว่าที่จะโหลดเล่นนะครับ เห็นบ้างเนี่ยที่เหลือก็เป็น ulti ท่านู่นนี่นั่นไป เห็นไหมชาร์จพลังบ้างอะไรบ้าง เพิ่มโจมตีเพิ่มเกราะเพิ่มอะไรเงี้ย อย่างที่บอกครับตัวเกมมีเท่านี้นะครับโอเค อันนี้ก็บอกคร่าวๆเป็นประมาณนี้แล้วกันนะ ถือว่าจบการรีวิวเนาะอันนี้เป็นบอสเดี๋ยวค่าให้ดูแป๊บหนึ่ง ulti มาพอดีเนาะยังต้องอีก turn อันนี้ได้ละอันนี้ได้ละปึ๊บแล้วก็มาอีกทีนึงปึ้ง ulti หน่อยต่อยหนึ่งที่บึ้ง โป๊ะเข้าไปจบนี่ก็เป็นท่า ulti นะภาพสวยๆส่วนใหญ่จะเป็นในท่า ulti เท่านั้นแต่ต้องหลอดเต็มก่อนเนาะที่เหลือก็เป็นในส่วนของการ์ดSSR ไหมอะไรยังไงนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปครับผม ปึ้งจบเป็นที่เรียบร้อยอันนี้คือบอสนะครับจบแล้ว คิมิมารุเป็นตัวใช่ไหม ใช่ไหมถามดิกูจำชื่อไม่ได้โอเคตอนนี้ยังไม่เอาจริงโอเคนะ จบในส่วนของการรีวิวเกมเลยเดี๋ยวพาไปดูอีกสักเล็กน้อยเนาะเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะเป็นในส่วนของสอนดาวน์โหลดสำหรับคนที่อยากโหลดนะครับซึ่งถ้าเรามาหน้ากลางตรงนี้ตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นการตะลุยด่านแล้วเดี๋ยวทีเนี้ยต้องมีปลดล็อกนู่นนี่นั่นหลังจากที่เลเวลถึงหลังจากผ่านด่านถึงนะครับแล้วก็มาอันหน้าที่4อันนี้เป็นหน้าสุ่มกาชาซึ่งพอโหลดเกมมาเนี่ยตัวเกมจะให้เราสุ่ม4รอบแล้วก็มีตั๋วฟรีอีก1ตั๋วตั๋วฟรีเนี่ยได้ SSR แน่นอนตั๋วฟรีนะแล้วก็ทีเนี้ยเรามาสุ่มตู้นี้ได้ นั่นเองนะก็สุ่มไปเลยครับ4รอบแล้วก็น่าจะสุ่มฟรีได้วันละรอบด้วย1โลอ่ะ1โลนะครับแล้วก็หน้านี้เป็นหน้าของตัวละครซึ่งเราสามารถกดดูตรงนี้ก็ได้แล้วถ้าตรงไหนมีจุดแดงๆเข้ามาได้เลยนะครับหลังจากกดเข้าไปก็จะได้ของรางวัลนู่นนี่นั่นอัพตัวละครไปนะครับในส่วนของตรงนี้เหมือนว่าจะเป็นด่านเห็นป่ะผ่านด่านในเรื่องแล้วนู่นนี่นั่นอะไรยังไงว่าไปครับเห็นป่ะเป็นภาค อะไรเงี้ยไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆเป็นแนวผ่านด่านนะครับไม่มีอะไรมากมายเนาะส่วนหน้านี้ซ้ายบนคือตัวละครแล้วทีเนี้ยกดเข้าไป1ทีอัพเลเวลได้ โอเคยังอัพได้นะครับซึ่งเขาเล่นกันไปเวล100กว่าแล้วอะประมาณนั้นนะแล้วก็อันเนี้ยถ้าเป็นสีรุ้งอย่างนี้คือตัว SSR ถ้าเป็นสีเทาอย่างนี้น่าจะตัว common นะครับไอ้กรอบทองเนี่ยคือ rare โอเคป่ะเนี่ยมันบอกใน SR คือ rare นะครับ SSR คือตัว เรียกตัว Legend ได้ไหม ก็ได้นะ แต่ตัวยูจินี่เป็น R นะครับคือ common อ่ะเฉยๆผมแค่อัพเอามาเล่นคู่ตัวนี้แต่ว่า อย่างที่บอกไม่รู้ว่าตัวไหนเก่งหรือไม่เก่งก็เลยตอบไม่ได้นะครับหน้าขวาคือในส่วนของการ์ดเนาะซึ่งการ์ดเนี่ยอันนี้เป็น SSR เกมแจกฟรีนั่นเองนะฮะอันนี้1อันอันนี้สุ่มมาได้เพิ่ม ที่เหลือเนี่ยส่วน skill อะไรเป็นยังไงไหนบ้างบอกอยู่ว่าเพิ่มเลือดนะนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปอย่างที่บอกครับรายละเอียดตัวเกมยังไม่ทราบถือว่าบอกคร่าวๆเป็นประมาณนี้แล้วกันใครชอบก็ไปโหลดกันได้เนาะโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาในส่วนของ ดาวน์โหลดละ โหลดยังไงนะครับไปในส่วนของ App Store เดี๋ยวผมเอารูปขึ้นให้เนาะแล้วก็มาที่ตรงข้างบน หลังจากนั้นไปที่ภูมิประเทศนะครับแล้วก็เลือกประเทศญี่ปุ่นไปเลยแต่คำแนะนำเนี่ยบางครั้งบางคนอาจจะไม่มีนอนถ้าไม่มีนอนหมายความว่ายังมีรายเดือนอยู่เช่นอาจจะสมัคร Netflix อาจจะสมัคร Spotify หรือว่า YouTube รายเดือนอยู่อันนั้นต้องยกเลิกก่อนนะครับถ้าไม่ยกเลิกจะไม่มีนอนขึ้นมาเพราะว่ามันจะให้สะบัดเครดิตใส่อะไรก็ว่าไปครับหลังจากนั้นนะครับอันนี้เอารูปให้ดูตอนเสร็จเลยแนะนำให้กรอกตามผมไปเลยแบบนี้เป๊ะๆนะครับหลังจากกรอกเสร็จก็ไปเลยเรียบร้อยแล้วทีนี้พอเราเข้ามาใน store ของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยหลังจากที่ผมเลื่อนดู ไม่มีเกมนี้ ดังนั้นดีที่สุดคือพิมพ์ชื่อเกมลงไปนะจอมเวทผนึกมารแหละพิมพ์ไปเลยจูจูจูซุนอะไรนั่นแหละ พิมพ์ได้เลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปดาวน์โหลดนะครับ หลังจากโหลดเสร็จแล้วก็กลับเซิร์ฟไทยได้เลย หลังมีไอคอนเกมแล้วอะกลับไทยได้เลย แล้วทีเนี้ยก่อนที่จะเล่นนะครับคำแนะนำก็คือว่าโหลด VPN ตัวนี้เข้ามาด้วย แล้วทีเนี้ยมันจะมีประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็กดเข้ามาเนี่ยประเทศญี่ปุ่นนี้กดเข้าไปแตะเพื่อเปิด หลังจากเปิดเสร็จปุ๊บก็สามารถเข้าเล่นได้เลย แต่ถ้าปิด VPN ปิดปุ๊บเกมนี้ก็จะเล่นไม่ได้ ดังนั้นตอนเล่นต้องเปิด VPN ตลอดเวลาเนาะ แต่แอปที่แนะนำเมื่อกี้คือฟรี ส่วนที่เหลือก็หากใครชอบเกมก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้ นี่แจกฟรี อันนี้คือล็อกอินวันที่2นะครับ เห็นไหมมันจะให้ตรงนี้มาเนาะ แล้วก็น่าจะมีตั๋วได้ไหม มีไหมมีตั๋วไหม ตั๋วไม่มีครับผม ไม่มีครับ หน้าเกมมันเพิ่งรีเนาะตอนอัด ก็เป็นประมาณนี้โดยคร่าวๆ ใครชอบก็ไปโหลดเล่นกันได้นะครับผมสำหรับเกมจอมเวทผนึกมารเปิดในปีนี้